คู่กันกับ
ทำงานคู่
ครับ
งาน
กัน
ผมก็วันนี้มาร่วมงานครับผมเป็น first anniversary ครับของ Carlyn Bag Thailand นะครับผมก็ตอนนี้ Carlyn Bag ก็มาขายที่สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ มาเปิดในไทยเนี่ยครบปีหนึ่งแล้วครับผมก็คนมาเยอะมากเลย
ใช่ ใช่แล้วก็จะมี pop-up เร็วๆนี้ก็รอติดตามได้ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ
ครับผมก็สำหรับ Carlyn Bag ก็เป็นกระเป๋าสัญชาติเกาหลีนะครับผมที่แบบว่าโอ้โหนอกจากในเกาหลีจะดังแล้วเนี่ยในไทยก็ดังมากไม่แพ้กัน
คือทั้งคู่ก็เป็นแฟนคารินอยู่แล้ว
ใช่ก็
ใช่นี่คนนี้เขารู้จักอยู่แล้วด้วย
มีแทบจะทุกรุ่นเลย เพราะว่ารู้จักกันตั้งแต่แรกๆเลยอะตั้งแต่ดังที่เกาหลีอย่างเดียว
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ก็เหมือนกับเข้ามาที่ไทยก็ค่อนข้างแบบกว้างขวางขึ้น ซึ่งกระเป๋าก็คือทนทานใช้งานแบบได้จริงแล้วก็สวยงามด้วย
ใช่เวลาเราลงรูปไปใน
วันนี้เปิดตัวคอลเลคชันใหม่
story อย่างเงี้ยจะมีนักข่าว direct มาถามว่าขอได้ไหมขอได้ไหม
ขอซื้อ
ขอไปเลยนี่แหละ
อ่ะเราก็คือให้
ไม่ซื้อด้วย
เราก็หัวเราะเฉยๆหัวเราะใส่
ไม่เคยให้เนาะ
เอาเลย
แต่ก็ไม่เคยให้เนาะ
หัวเราะใส่เฉยๆ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือไม่ต้องพยายามไปถึงเกาหลีแล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกต้องเพราะว่าแต่ก่อนนะคนที่อยากได้ก็ต้องไปซื้อที่เกาหลีนะตอนนี้ก็ซื้อได้ไทยได้แล้วครับผม
วันนี้เปิดตัวคอลเลคชันใหม่ด้วย
เอาพูดถึงคอลเลคชันใหม่
ถูกต้องก็เป็นคอลเลกชันใหม่
นี่อันนี้ก็คิดว่าเป็นหนึ่งใบในคอลเลคชันนี้เหมือนกันนะคะอันนี้น่ารักมาก
นี่ครับผม
เป็นยังไงเป็นไง มัน
คือปกติแล้ว Carlyn เริ่มต้นเนี่ยเขาทำขายผู้หญิงเป็นหลักนะแต่ว่าตอนนี้ก็มีตลาดจับตลาดผู้ชายมากขึ้นนะฮะปีนี้เขาทำคอลเลกชันใหม่
อ่า ใช
นะฮะก็เป็นแบบว่าอันเนี้ยผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้น่ารักเลย
่ อันนี้น่ารักมาก ได้สองแบบ
เป็นแบบไซส์ผู้ชายใช้ได้ทรงด้วยเนาะน่ารัก
เบื่อยังเบื่อยัง
เฮ้ยเพิ่งได้ใช้วันแรก
แล้ววันนี้คุณบอยคุณเฟย์ก็มีมาฝากนักข่าวด้วย
จะบอก
เออเรียกว่าเหอะเรียกว่าเหอะดีกว่านะไม่ต้องเบื่อ
อ๋อมันความจริงมันต้องเป็นคำพูดนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้ผมก็มีมาฝากพี่ๆทุกคนด้วย
มาเลยค่ะคุณบอยปกรณ์
มันมีหลักฐานนะเว้ย
ทำไงจับฉลากเหรอ
อ่า
เดี๋ยวกลับไปทำฉลากก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้จับใหม่
อ่ะให้ฝากติดตามว่าถ้าไม่ต้องไปเกาหลีแล้วมาที่นี่ก็ได้มีที่ไหนบ้างยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะที่สยาม Discovery ค่ะ ก็จะมี Pop Up ของ Carlyn Bag นะคะ ที่ทุกคนสามารถมาซื้อได้แล้วก็จะมีหลาย ๆ คอลเลกชันที่ทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมี Pop Up ในที่อื่น แต่ว่าเป็นที่ไหนก็ต้องรอติดตามกัน
ถูกต้องครับฝากด้วยนะฮะกระเป๋า Carlyn นะฮะน่ารักใช้ง่ายครับราคาก็เบาๆนะฮะแบบจับต้องได้นะครับก็หาซื้อทางช่องทางออนไลน์ครับของสยามดิสคัฟเวอรี่ได้ด้วยครับผม
พูดถึงวาเลนไทน์เป็นครั้งแรกที่ได้อยู่ด้วย
งานคู่
ถูกต้อง
กัน
อันนี้คือเรื่องจริง ปกติเห็นกันผ่านแบบว่าโทรศัพท์ตลอด
เรื่องจริง เพราะว่าปีแรกผม
ติดโควิด
ติดโควิด
ติดโควิดโอ้พี่จำได้
ปีที่แล้วล่ะ
ปีที่แล
แล้ว
้ว
นั่นก็
เหมือนไม่อยู่ด้วยกัน
น่า
ไม่อยู่อ่ะไม่
ใช่
จะไม่
อยู่
ไปเอาไปต่างประเทศ
อยู่มีงานหรืออะไรสักอย่าง
เออผมทำใช่ใช่ใช่ครับไม่อยู่ผมไปต่างประเทศผมไปต่างประเทศ
ตั้งใจใช่ไหมคะ
อุ๊ย
เฮ้ย
ความในใจเฟย์
ไม่จริงหรอก
เอาเลยเฟย์เอาเลย
แล้วปีนี้ได้ออกงานคู่กันอีกแล้วมันรู้สึกยังไง่บ้างที่รู้สึกว่าในที่สุดก็
ใช ค่ะ
ได้งานด้วยได้เงินด้วยได้ฉลองด้วย
มี วันของเรา
ก็ดีรู้สึกว่า โอ้แบบมันอย่างที่บอกเลยว่าวันนี้ได้ทำงานด้วยแถมได้ทำงานด้วยกันด้วย ก็ยิ่งแบบดีเข้าไปใหญ่ แล้วก็ทำงานเสร็จก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรใช่ไหมคะ
โอ้โห
ยังไง
คุณทวงกลางวงสื่อเลยเหรอคะ
ยังไงสิ
เอาเลยเอาเลยเฟย์เอาเลย
ต้องการพยาน
ผมก็ได้เตรียมมาแล้วแหละ
เอ
มันก็ค่อนข้างพิเศษมากๆแล้วก็แบบเป็นครั้งแรกในไทยด้วย
อ
อะไรนะ
ขนลุกแล้วนะ
จริงๆก็คือกระเป๋า Carlyn Bag รุ่น limited
จริงๆออกงานด้วยกันมันยังมีเขินด้วยกันไหมหรือว่ามันยังรู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกไหม
จะเขินตอนโดนสัมภาษณ์นี่แหละ
เอาเหรอ
ใช่ผมนะหมายถึงผมนะ
อ่า
คือถ้าเกิดตอนในงานผมเฉยๆแต่ว่าอันเนี้ยจริงๆเลยตั้งแต่แบบมีแฟนแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ย เกินหน้า
ไม่ชิน
หมายถึงว่าแบบเลยทำให้เรารู้ว่าแบบเราเป็นคนตอบเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเก่งแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยปากดีจังเลย
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมีแฟนปุ๊บแบบตอบไม่ค่อยเก่งเก่งเก่ง
อ่ะแล้วเฟล่ะเฟล่ะ
ก็ที่จริงก็คุ้นเคยขึ้นแล้วก็แบบค่อนข้างแบบชินขึ้นหมายถึงว่าเวลามางานพี่บอยก็เหมือนมีคนมาช่วยดูแลในงานด้วยถึงคุณแม่ก็จะไม่มาวันไหนที่มากับพี่บอย
เขาดูแลดีแค่ไหน
อ่า
ก็ดูแลหน้าตาภูมิใจมากเลยอ่ะ
อ่ะด้วยช่วงหลังแม่
ดูแลดีวันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะ
ช่วงหลังแม่เขาเรียกนะไว้ใจพี่บอยมากขึ้นแค่ไหนเพราะปกติเราต้องมากับคุณแม่
ค่ะ ใช่ก็ปกติคุณแม่ก็จะไปด้วยตามงานแต่พอมีพี่บอยคุณแม่ก็เหมือนจะหายห่วงเพราะว่า
ไว้ใจ
ไว้
พี่บอยค่อนข้างแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานเก่งแล้วก็แบบรู้จักหลายๆคนก็แบบว่าสามารถปล่อยให้พี่บอยช่วยดูแลได้
เขาต้องไปรับถึงบ้านเลยมั้ยเขา
เขาเข้าทางแม่ยังไง
ไปรับถึงบ้านเลยมั้ย
ไม่ค่ะ
แม้วันนี้พอแยกกันมา
มาวันนี้แยกกันม
พอดีว่าติดมีผมมีธุระก่อน
ภารกิจก่อนหน้าใช่ค่ะ
ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเขาเข้าทางแม่ยังไงแม่ถึงแบบไว้ใจเขาขนาดนี้
ก็อาจจะแบบว่าด้วยความที่แบบเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมเวลาเจอคุณแม่ก็สามารถมีเรื่องคุยกับคุณแม่ได้ทุกเรื่อง
อ่า
เออ
จริงๆพี่บอยกังวล
ภูมิใจ
เพื่อนแม่
ไหม
ภูมิใจเหรอ
กังวลไหมด้วยความที่เพราะว่า
เข้าตามตรอกออกตามประตูครับผม
เรามีความกังวลไหมเพราะปกติคือเขาจะไปกับคุณแม่ตลอดคุณแม่ก็จะมาดูแลจริงๆ
ดูแล
อ๋อไม่ก็
เลย
ไปด้วยกันได้อยู่แล้วครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าทั่วไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แล้วก็ยิ่งเคยไปทริปด้วยกันกับคุณแม่ด้วย หลายทีแล้วนะครับใช่ก็เลยทำให้แบบ จะใช้คำว่าสนิทกับผู้ใหญ่มันก็จะเกินไปแต่หมายถึงว่าก็คุ้นเคยครับหมายถึงว่าก็กล้าที่จะคุยกับคุณแม่ได้ทุกเรื่องคุณแม่ก็แบบให้การต้อนรับผมอย่างดี
อืม
อ่ะแล้วปีนี้เตรียมวางแผนยังไงฉลองที่ไหน
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
เดี๋ยวพาไปกินข้าวครับผม
ที่
ยังไม่ได้คิดแล้วจริง
เอาเต็มหมดแล้วมั้ง
แต่เวลาที่จริงเหมือนค่ะใช่
ๆความจริงคือเราไปกินข้าวกันมาก่อนแล้วแบบเป็นพรีวาเลนไทน์มาก่อนแล้ววันหนึ่งครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมันก็ต้องมีที่ของเราอะนะ
หลังรถเตรียมดอกไม้ไว้กี่ดอกครับคุณบอย
ไม่ต้องพูด
ไม่คาดหวังดอกไม้เราอยากเห็นเป็นม้วนม้วน
อ๋อ
อันนี้ยิ่งไม่ต้องพูด
เอ๊ะหรือว่าจะซ่อนในกระเป๋ามีเลยนะ
เฟคาดหวังไหมเฟคาดหวังไหม
เฟยคาดหวังไหม
คาดหวังอะ
ไม่ปฏิเสธ
ตอนแรกไม่ได้คาดหวังเพราะพี่พูดแล้วอ๋อจริงด้วย
เออ
อ๋อต้องนึกตามอ๋อ
มันจะต้องมีอะไรสักอย่าง
อันนี้มันก็ต้
มันจะต้องไม่เสียยี่ห้อสายเปย์
ใช
องมี่อะไรบ้างแหละใช่ไหม
เออไหนๆก็เป็นปีแรกที่ได้ฉลองด้วยกันแล้ว
ใช่
จริงๆเรา
ไม่เคยค่ะไม่เคย request เลย
มันจะต้องครบตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วตอนเกิน่มา
ใช พอวาเลนไทน์วันเกิดหรือว่าอะไร
ความจริงก็คือมีทบจริงๆแหละเพราะว่าหมายถึงว่าทบจากตอนวันเกิดเพราะว่าความจริงอะตอนวันเกิดเขาที่ไปเขาไปต่างประเทศ
อ่า
แล้วผมอะความจริงต้องตามไปแต่ว่าผมอะดันไม่สบายไง ก็เลยอดไปครับผม
แปลกนะคู่เรา
แต่ว่าทบแต่ว่าไม่ได้
ได้แล้วนะ
แต่ว่า
ยังไม่รู้ว่าได้อะไร
ไม่ได้มาโปะในวันนี้ไปโปะมีแต่มีโปะ
โอ้
เซอร์ไพรส์ไหมคิดว่าน้องจะเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นคนแบบเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่งด้วย
คือแบบเขาไม่ได้แยบอะไรมาก่อนใช่ไหมว่า
แล้วก็ตอนนี้มันจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วตอนนี้
เอา
เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยตั้งแต่แบบประมาณ5 ปีที่แล้วมันก็เริ่มไม่เซอร์ไพรส์
ไม่
เขา
แล้ว
ไม่จริงๆ
ก็ยังนึกไม่ออกหรอกเพราะว่าเราเป็นคนเหนือความคาดหมาย
จริงๆเฟย์รู้ไหมว่า เราจับทางเขาออกไหมว่าถ้าเขา จะเซอร์ไพรส์เราหรือว่าเขามีท่าทางลุกลี้ลุกลนหรือยังไง
ไม่เลยแต่ว่าจับทางไม่ออกด้วยเพราะว่าพี่บอยจะเป็นคนที่เวลาเราบอกหนึ่งเขาจะซื้อสองเวลาเราบอกสองเขาจะซื้อหนึ่งจะเป็นประมาณนั้นเพราะ
เป็นคนเหนือความคาดหมาย
อ่า
ฉะนั้น
แล้วเราถูกใจไหมอ่ะ
เราก็จะ ก็ถูกใจอะไรที่มาจากพี่บอยก็ชอบหมดค่ะ
โอเคชอบคำนี้ชอบคำนี้
อ่า
ไม่ได้เน้นมูลค่าอะไรอะไรพวกนี้ชอบคำนี้
อ่า
แหวนไหม
แต่ย้ำนะ
แต่ย้ำนะ
แหวนไหม
ใส่
แหวนไหมปีนี้แหวนไหม
ย้ำหลายรอบเลยนะ
ไม่แต่ว่าคือปกติแล้วตามเทศกาลอะไรอ่ะผมก็มีของขวัญให้เฟย์ตลอดอยู่
ไม่ตอบเลยอะ
ค่ะ
แล้วทุกเทศกาลยกเว้นวันเกิดที่ผ่านมานี่แหละที่แบบว่ามันเกิดสุดวิสัยจริงๆ
แล้วปีนี้แหวนจะมาไหมอ่ะ
คุกเข่าไหมต้องคุกเข่าไหม
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้คุณว่าไง
ซ้อมไหม
อ่า
เฮ้ย
เพราะว่า
คุณเฟ
ซ้อมซ้อม
เขาเคยตอบไปแล้วว่าเขา
ย์
ซ้อมลงดิ
คุณ
พร้อม
ซ้อมลง
ลองโชว์นิ้วดูสิคะว่ามัน
ซ้อมซ้อมซ้อม
ห้าวัน
ว่างไหมคะตอนนี้
ลงดิ
ใช่โดยเฉพาะวันนี้
เออ
ใช่
วันนี้น้องไม่ใส่แหวนมาเลยนะ
ได้เป็นใช่วันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยก็
เออ
เออ
เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
นิ้วโลนอยู่นิ้วโลนอยู่
พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวแหมเดี๋ยวก็มาเอง
ลองกรีดนิ้วดูสิคะว่ามันโล่งขนาดไหนคุณ
อังกฤษ
เออ
นิ้วยาวด้วยนะคะ
อ่ะไม่งั้นถามคุณเฟย์คุณเฟย์ถ้าถามเรื่องแต่งงานเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
อันนี้เขาเปิดแอร์ป่ะเนี่ย
เออ
ที่จริง
ร้อนเหรอ
เราใส่เสื้อหลาย
คือโดยส่
คุณใส่เสื้อหลายตัวค่ะ
ตัว
วนตัวก็คือไม่ได้เคยแบบว่ากำหนดเวลาว่าเฮ้ยอายุเท่านี้จะต้องแบบว่าถึงวัยที่แต่งงานรู้สึกว่าเออถ้ามันแบบพร้อมเมื่อไหร่มันก็คงมาอย่างธรรมชาติเอง
ครับ
อ่า
ใช
ผม
ระยะเวลาที่คบกันมันมีผลไหมหรือว่าไม่จำเป็นถ้าวันนี้คุกเข่าก็ได้เลย
่ อืมก็
โอ้แกะ
แกะเล็บทำไม
เครียดละ
แกะเล็บทำไม
มีอะไรอยู่ข้างล่างเหรอ
กลายเป็นเด็กกังวลแล้วนะ อ่ะ
ก็ที่จริงก็คือระยะเวลาก็มีผลต่อการแบบเออทำความรู้จักกัน
เริ่มเก็บกดจากเด็ก
นะยังคือยังไม่ถึงวันนั้นมันยังนึกภาพไม่ออก
แล้วณวันนี้ อ่ะแล้วณวันนี้คือต้องรู้จักคุณบอยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถึง100ยังหรือว่าเกิน100แล้ว
โกน
ก็รู้จัก ก็รู้จักเยอะอยู่ แต่ว่ายังไม่ถึงวันนั้นก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
อย่างก่อนหน้านี้พี่บอยก็ออกงานกับแม่แล้วแม่ก็พูดขึ้นมาประมาณว่าเขาไม่กดดันหรอกแต่เขาอยากได้หลานแล้ว
หรอ เออแล้วพี่บอยตอบว่าอะไรคะ
อุ้ย นักข่าวท่านหนึ่ง
ผมก็เลยบอกว่า
<laughs> นักข่าวท่านหนึ่ง
มันก็ต้องเป็นความพร้อมของทุกๆฝ่ายอะไรอย่างนี้ใช
อ่า
พี่บอยบอกเขาพร้อมแล้วเมย์
่
บอกคุณบอกเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเขาพร้อมตั้งแต่เรียนจบแล้ว
ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงความจริงแล้วผมก็อยากมีครอบครัวอยู่แล้วอยากมีลูกอยากมีหลานอะไรอย่าง
เขาอยากมีครอบครัวเขาอยากมีครอบครัวถ้าเขาไม่เข้าวงการเขาจะมีครอบครัว
คนจำได้
นี้ อันนี้ต้องรับคือแต่ผมก็ไม่ได้ว่ากดดันเขาหรืออะไร หมายถึงว่า
น่ากลัวมาก
เราเหมือนกับเราก็ใช้เวลาศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนจนมันถึงจังหวะที่เหมาะสมเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองอะไร
ค่ะ อื
อ่า
อย่างเงี้ยแต่ว่า
ม
การแต่งงานบางทีผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแค่ผมกับเฟย์ด้วยมันก็เป็นเรื่องของแบบรวมๆนะครอบครัวทั้งสองฝั่งอีกอะไรอีกหลายๆอย่าง
ค่ะ
ใน part ของคุณเฟย์ล่ะคะ
น่ามันใครก็
ถ้าคุณบอยคุณบอยปกรณ์เคยตั้งเป้าหมายอย่างนี้เรายังไงบ้างเป้าหมายของเรา
แยกแล้ว
เป้าหมายของเราก็ขอโทรปรึกษาแม่แป๊บนึง
จริงๆแม่มีเคยถามไหม
แม่ คุณแม่ไม่เคยนะคะ ด้วยความที่สำหรับครอบครัวเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนแบบเป็นยังเด็กเล็กอยู่หรือเปล่าไม่รู้คุณแม่ก็ยังไม่ได้เคยพูดเรื่องนี้จริงๆจังๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่ในสายตาตลอดแล้วก็มีอะไรก็คือคิดว่าน่าจะให้คะแนนในใจอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วถ้าวันนั้นน่ะไม่ต้อง
น่าจะเต็มทุกช่องแล้วมั้ง
ใช่ก็เวลาไปเที่ยวกันกับแม่กับเฟย์ผมก็ไม่ได้ดูแลเฟย์เลยดูแลแม่คนเดียว
โอ้แท้จริงที่ใส่จะเพิ่มขึ้น
ใช่ เอาตรงนั้นเน้นตรงนั้น
พอถึงวันนั้นก็ไม่ต้องมาถามเฟยนะถามคุณแม่เลย
เวลากินข้าวก็เลี้ยงแค่แม่คนเดียว
อ๋อตักให้แม่ก่อนเหรอ
ใช่ใช่
ตอนนี้เต็ม10ทุกช่องแล้วมั้งคะ
เออ
คะแนนของคุณคุณบอย
วันนี้เป็นเพื่อนแม่
สำหรับคุณแม่นะคะ
อ่ะคุณบอยคิดว่าระยะเวลามันมีผลไหมกับการที่เราจะมีครอบครัวนะวันเนี้ย
ก็มีนะครับก็มีความจริงผมว่าเวลามันก็มีผลแหละนะครับมันก็ถึงจังหวะที่เหมาะสมเดี๋ยวมันก็ แต่ผมก็ไม่ได้บอกหรอกว่ามันต้องกี่ปีกี่ปีบางคู่ก็2 ปีแต่งบางคู่5 ปีแต่งบางคู่10 ปีแต่งก็ไม่มีอะไรตายตัว
แต่ตอนนี้ชีวิตเราพร้อมทุกอย่างลงตัวพร้อมจะมีครอบครัว
ก็พร้อมนะครับเพราะว่าคือถ้าเรื่องของการทำงานเราก็ยังวุ่นกับการทำงานเหมือนเดิมแต่ว่า position ของการทำงานเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับให้เวลากับตัวเองมากขึ้นให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นอะไร
ก็คือเราจะมาก่อนเจมส์จีแน่นอน
ไว้
วาย
เหรอ
หรือก่อนพี่เกสให้เลือก
อ้าวคุณเกสนี่เราก็อาจจะคาดเดาไม่ได้ถูกไหม
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ
เนี่ยคุณโบยกันไปโบยกันมาแล้วคุณเนี่ย
ถูกต้อง ใช่เขาอาจจะเปิดตัวปั้งขึ้นมาอย่างงี้
อ่า ระหว่างเกสอเล็กเจมส์จิ
เขาก็พร้อมมาทองเทิงอะไรเขาก็พร้อมอ่ะ
เออ
แต่เฟย์ดูมีพิรุษนะคะเมื่อกี้ค่ะ
เจมส์ อเล็กเออเกส เราคิดว่าใครจะไปก่อนกันหรือว่าเราก่อน
เอรู้อะไรมา
เกส
เอสเจมส์จี
เจมส์จิ อเล็ก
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 คุณว่าใคร
อเล็กอีกแล้วก่อน
ผมว่าอเล็ก เพราะว่าคู่นี้เขาแบบปานจะกลืนกิน
ปา
<laughs> อเล็กโบ
ทำไมเราคิดว่าเขามีเปอร์เซ็นต์ไปก่อน
เพราะว่าเขาดูแบบ เขาดูหอมหวานนะเนาะแบบรักกัน
ใช่เขาดูตัวติดกันตลอดเลยแบบขาดกันไม่
เออจริง
เอ
ได้เอ
ใช่
อ
อ
เออตัวมันจะติดอะไรกันขนาดนั้นก็ไม่รู้
อ่ะแล้วคู่เราอ่ะเราจะไปก่อนแล้วคู่เราจะเป็นลำดับไหนอ่ะ ถ้าอเล็กอันที่หนึ่งแล้ว
ก็คิดว่ามันน่าต้องก่อนไอเกสนั่นแหละ
จับฉลากไหม
เออ
อันนี้คือขิง
อ่ะแล้วเจมส์จีล่ะแล้วเจมส์จีอ่ะ
อะไร
เจมส์จิ ก็ไม่แน่นะถูกไหมใช่ไหมเพราะว่าเขาก็
ไม่แน่
สุกงอม
ใช่เขาก็สุกงอมกันแบบเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวอีกแล้วเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ความรัก
สรุปเป็นบอยเฟย์
ไม่รู้คาดเดาไม่ได้
เออ อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
นะ
อ่ะค่ะ
ถามน้องเฟย์
อ่าคุณเฟย์
ค่ะ
อะไรคนอยากรู้สถานะว่า
เอ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอบอะไรได้แค่ไหน
น้องเรา
ก็
ไอพี่
เราก็เรียกว่าเอาจริงพอเป็นเรื่องของคนสองคนน่ะถึงแม้เราจะเป็นน้องใช่ไหมคะที่จะสนิทกัน <laughs> หน้าทุกคนกลุ้มกลิ่มมากพอถึงคำถามนี้แต่ว่าเอาถ้าพูดตรงๆก็คือไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้เรื่องขนาดนั้นเพราะว่าจะไม่ใช่เป็น feel ว่าเอ้ยถ้าเขาอยู่ในอารมณ์ที่เขาอยากเล่าพี่สาวเราคงเล่าเองอะไรเงี้ยเราก็แบบสังเกตอยู่ห่างๆใใช่ค่ะ ก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีงานไหนที่ได้เจอพี่ฟางก็ถามจนเจ้าตัวเองน่าจะดีกว่า
แสดงว่ามีคนมา
ถามเยอะไหม
สอบถามเยอะ
สอบถามเยอะเหมือนกัน
พี่ว่าถาม
ก็เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่ ซึ่งเราเองก็ตอบไม่ได้ แล้วก็พอเป็นเรื่องของพี่สาวด้วย คนใกล้ตัว เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากตอบแทนเขา รู้สึกว่าเป็นเรื่องของใคร เป็นเรื่องของคนสองคนนั้นก็อยากให้เขาได้เป็นคนพูดถึงเรื่องเขาเอง
โซเฟเองก็เลือกที่จะไม่ถามเขาโดยตรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว nature ของพี่สาวเราว่าถ้ามีอะไรที่เขาอยากจะให้เราได้รู้จริง ๆ เขาก็จะมาหาเราแล้วจะมาเล่าให้ฟังเอง เพราะฉะนั้นค่ะ
แต่เราเห็นทุกอย่างตามข่าวที่ผ่านมา
เราก็เห็นเราก็ติดตามเหมือนพี่ๆเลย ก็เป็นชาวเน็ตท่านหนึ่ง
เออ
หนูก็เป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าเราก็โอเคก็ อย่างนั้นแล้วก็แบบสังเกตพฤติกรรมอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่เรื่องโดย detail อะไรก็อาจจะต้องไปแบบว่าถามกับเจ้าตัวเองจะรู้แบบมากที่สุด
แต่โดยรวมก็ยัง โอเค แต่ตอนที่เราเจอเขาคือทุกอย่างโอเคไหมคะ
ยิ้มแย้ม
เรายิ้มแย้มแจ่มใส
ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ พี่สาวก็ยังแบบไปแบบเที่ยวเที่ยวอะไรอยู่ ยังยิ้มแย้มแจ่มใสได้อยู่ปกติ